ปัญหาสาธารณสุขในยุคปัจจุบันนี้มันมีปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น
ปัญหาใหญ่ๆตอนนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั่วโลก ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม รวมถึงปัญหาใหญ่ของทั่วโลกเลยก็คือเรื่องของโครงสร้างประชากรที่มีสังคมสูงวัยมากขึ้น มันทำให้พบว่ามีโรคที่เกิดจากโรคไม่ติดต่อ หรือโรคเรื้อรังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ปัจจุบันครับทั่วโลกนั้นมีคนเสียชีวิตด้วยโรคไม่ติดต่อปีหนึ่ง 40 ล้านคนสำหรับประเทศไทยนั้นเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อปีละประมาณ 400,000 คนครับ
ซึ่งก็เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน
ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้มันส่งผลทำให้คนมีภาวะผิดปกติแล้วนำไปสู่การเจ็บป่วย
เพราะฉะนั้นนักสาธารณสุขจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและควบคุมป้องกันโรค
หากไม่มีรูปแบบในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้จะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งของประชาชนและประเทศชาติอย่างประมาณค่าไม่ได้ ในอนาคตเนี่ยตลาดแรงงานด้านสาธารณสุขจะต้องเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพ
เพราะฉะนั้นการผลิตนักสาธารณสุขที่มีองค์ความรู้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
หลักสูตรของเรานะคะจะมุ่งเน้นการเรียนรู้ในศาสตร์ที่สำคัญทางด้านสาธารณสุข ศาสตร์ทางด้านสังคม ศาสตร์ทางด้านพฤติกรรม รวมทั้งศาสตร์ในเรื่องของระบาดวิทยา อนามัยสิ่งแวดล้อม องค์ความรู้ในด้านชีวสถิติ องค์ความรู้ในด้านการวิจัยทางด้านสาธารณสุข ซึ่งตรงนี้นำไปสู่การวิเคราะห์ สังเคราะห์ การวิพากษ์ก็นำไปสู่การออกแบบ การแก้ไขปัญหาที่สอดรับกับการแก้ไขปัญหาของพื้นที่
หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยเราต้องการที่จะทำหลักสูตรเพื่อสร้างคนให้เป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำเชิงวิชาการ สามารถชี้นำสังคมในเชิงวิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรมตลอดจนมีองค์ความรู้ทางด้านสาธารณสุขศาสตร์ที่นำไปใช้ได้จริง สามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยแก้ไขปัญหาในพื้นที่ความรู้ทางด้านสาธารณสุขศาสตร์ขั้นสูงเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้
นอกจากนี้งานวิจัยทางด้านสาธารณสุขยังคงให้ความสำคัญกับกลุ่มประชากร ในกลุ่มคนที่มีสุขภาพปกติหรือที่เรียกว่า normal health และในประชาชนกลุ่มเสี่ยง งานวิจัยของเราจึงเกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางด้าน การปกป้องสุขภาพ การพัฒนาสุขภาพ และการบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและมาตรฐานค่ะ
การเรียนในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ก็จะปรับความคิดของเรานะคะ ให้เป็นระบบแบบแผนนะคะ รวมถึงมีกิจกรรมเสริมในหลักสูตรที่เราเรียนนะคะ สามารถมาพัฒนาในวิชาชีพที่เราทำอยู่ได้ค่ะ
เราได้ความรู้ที่ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะจากท่านอาจารย์ที่มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำวิจัยนะคะ หรือในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆค่ะ ที่เราได้รับมาจากท่านอาจารย์
การที่มาเรียนสาธารณสุขเนี่ยเป็นการเปิดกว้าง มุมมองที่กว้างขึ้น เมื่อก่อนเราจะเน้นโรค แต่พอเรามาเรียนสาธารณสุข เราจะมองที่โลก
มันสอนให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์และการสังเคราะห์มากขึ้น มีกระบวนการในการพัฒนาองค์ความรู้ที่กว้างขวางในระดับที่เป็น international มากขึ้น
สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะได้ตัดสินใจเรียนต่อค่ะ
เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะพัฒนานิสิตในบัณฑิตศึกษาของเรานะคะ เรามีฐานข้อมูลต่างประเทศที่สามารถสืบค้นได้ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย สำนักหอสมุดที่สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีการจองห้องสำหรับบัณฑิตศึกษาได้ถึง 1 ภาคการศึกษาเลยค่ะกองพัฒนาภาษาและกิจการต่างประเทศจัดให้มีสอบมาตรฐานภาษาอังกฤษนิสิตสามารถลงทะเบียนนะคะ นัดหมายกับอาจารย์ชาวต่างประเทศค่ะ เพื่อที่จะพูดคุยและพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ
นิสิตที่สำเร็จหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นั่นก็คือมีภาวะเป็นผู้นำเรื่องการเปลี่ยนแปลงองค์กรต่างๆ ทางด้านสาธารณสุขได้
นิสิตจะมีสมรรถนะทางวิชาการทางการทำวิจัยที่ตอบสนองต่อปัญหาในพื้นที่ เป้าหมายสุดท้ายคือต้องการให้ประชาชนมีสุขภาพดี และมีสุขภาวะที่ดี ตามเป้าหมายของการพัฒนาสุขภาพที่ยั่งยืน